ก่อนอื่นก็ขอสวัสดี ทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนการแชร์ เครื่องปริ้นนะครับ จาก Windows 7 ไปยัง Windows 10 นะครับผม ก่อนอื่นนะครับ เราก็มาตั้งค่า Wi-Fi ให้ตรงกันก่อนนะครับผม เนี่ยครับ Wi-Fi ครับ Wi-Fi ที่ผมใช้คือน้อง iBud นะครับผม แล้วก็ไปที่My Computer ครับผม คลิกขวาครับผม Property ครับ ดู ชื่อเครื่องก่อนนะครับผม นี่ครับ ชื่อเครื่องคือ Desktop 175 MFHR ครับผม อันนี้คือเครื่องแม่นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ไปที่ Control Panel ครับ ไปที่ View Net Stack and Take นะครับผม จากนั้นไปที่ Change Advanced Share Setting ครับ ไปตั้งค่านะครับผม ให้เป็น on ทั้งหมดนะครับ อันไหนที่เป็น off ให้เป็น on ทั้งหมดนะครับ เนี่ยครับ ตั้งให้เป็น on ทั้งหมดครับ มีตัวสุดท้ายนะครับผม ให้เป็น turn off password นะครับผม หลังจากตั้ง turn on ให้หมดแล้วครับ ก็ไปที่ save change ครับผม หลังจาก save เสร็จแล้วก็ให้ cancel ออกเลยครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ การตั้งค่าเครื่องแม่นะครับผม นะครับ เครื่องพิมพ์ที่เราจะแชร์ครับผม เนี่ยครับ จากนั้นไปดูเครื่องลูกกันครับผม สำหรับเครื่องลูกนะครับ ก็จะเป็น Windows 7 นะครับผม ก่อนอื่นก็ตั้งค่า Wi-Fi ให้ตรงกันกันก่อนครับ เป็นของ iBud เหมือนกันครับผม จากนั้น ก็ ไปที่ Start ครับ Control Panel ครับ ไปเหมือนกันครับผม Good Home Group and Share Option ครับ จากนั้นไป Change Advanced Share Setting ครับ ตั้งค่าให้เป็น on ทั้งหมดนะครับ เนี่ยครับ เหมือนกันกับเครื่องแม่ครับผม เนี่ยครับ ตัวสุดท้ายให้เป็น Turn off ครับผม Turn off password นะครับ ข้างบนให้เป็น on ทั้งหมดครับ Turn on ทั้งหมดนะครับ จากนั้นก็ Save Change ครับผม แล้วก็ Cancel ออกครับ โอเคครับ ครับผม จากนั้นให้ไปที่ Network นะครับผม นะครับ มันก็จะโชว์ ชื่อเครื่องนะครับผมที่เป็นรหัส Wi-Fi เดียวกันครับผมที่เป็น Wi-Fi เดียวกันนะครับ สำหรับเครื่องแม่เมื่อตะกี้นะครับก็คือนี่ครับ Desktop 17 MFHR นะครับผม ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะโชว์ เครื่องพิมพ์ที่เครื่องแม่มีอยู่นะครับผม คือ Hyper Laser Jet นะครับ OM12A นะครับผมจากนั้นก็คลิกขวาครับ Connect ครับผม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการแชร์ เครื่องปริ้นนะครับผมจาก Windows 7 ไปยัง Windows 10 นะครับผม เนี่ยครับ เปิดเอกสารขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่พิมพ์ครับผมเนี่ยครับ มันก็จะโชว์เครื่องที่เรา แชร์ไปเมื่อกี้นะครับผม พร้อม ครับผมก็จะขึ้นคำว่าพร้อมนะครับก็พร้อมปริ้นเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ